สวัสดีค่ะวีเจนัตตี้และรายการ Modess Update Trend มาแล้วค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะเวลาที่เรานะคะ อยากจะออกแบบหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับ Fashion เนี่ยสุดท้ายนะคะก็ต้องจบลงด้วยคำว่าไม่มีพื้นฐาน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกับ Trend ที่นัตตี้จะนำมาอัปเดตในวันนี้ค่ะ ครูซังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วอย่างคลาสของที่นี่นะคะมีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นงานออกแบบ
ค่ะ
งานตัดเย็บเสื้อผ้าทำกระเป๋า คอร์สที่มีเนี่ยสอน graphic design ด้วย สอนออกแบบโลโก้ทำหนังสือทำโบรชัวร์แล้วก็สอนถ่ายภาพ สอนทำกล้องรูเข็ม
โอ้เยอะมากๆ
เยอะเลยค่ะ
<laughs> แล้วอย่างถ้าสมมตินัตตี้จะมาเรียนเนี้ยค่ะ ถ้าจะเรียนคลาสไหนคลาสนึงเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรหรือเปล่าคะแล้วเริ่มได้จากกี่ปีอะคะ
ก็น่าจะประมาณ 13-14 ปี ทีนี้เนี่ยคุณครูเขาจะดูปรับความยากง่าย
อ๋อ
ส่วนพื้นฐานไม่ต้องมีค่ะ
อืม
ก็คือถ้าใจรักก็มาเลย แล้วก็จะมีทั้งการเรียนการสอนที่แบบว่าจะสอนตั้งแต่พื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็อุปกรณ์มีให้ใช้ครบหมดไม่ต้องเอาอะไรมาเลย
ครูซังคิดว่าการเรียนการสอนที่นี่อย่างเงี้ยค่ะแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ก็จะต่างตรงที่ว่าเราให้คนเรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ
ค่ะ
เราจะสอนพื้นฐานความคิดแล้วก็วิธีการปฏิบัติจริง แต่ว่าเราจะไม่ได้บังคับว่าใครจะต้องออกแบบ หรือว่าต้องตัดเย็บเสื้อผ้าหรือทำกระเป๋ามาเป็นในทิศทางไหน คือถ้าเกิดว่าเรามีความตั้งใจมีสไตล์ที่เราชอบอยู่แล้วเนี่ย เพียงแต่ว่าเราจะสอนพื้นฐานแล้วเราจะรู้ว่าเอ๊ะใครเหมาะกับอะไร เราจะพยายามส่งเสริมให้มันเป็นไปในรูปแบบที่คนคนนั้นเขาอยากจะให้เป็นอยู่แล้ว
แต่ว่าก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มการเรียนการสอนแบบจริงจังนะคะ ก็อยากจะให้ครูซังเนี่ยฝากอะไรถึงชาว Modess Update Trend ที่สนใจการออกแบบหน่อยค่ะ
มีปัญหาสงสัยหรือว่าเอ๊ะดูแล้วอยากเรียนน่ะ ก็แวะมาได้ที่โรงหนังลีโดชั้น 2 BNK Studio นะคะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณครูซังมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นัตตี้ก็อยู่กับคุณครูบอมค่ะครูบอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำ DIY อะไรดีคะ ค่ะ
เอาผ้าขาวมาทำเป็นเดรสจะว่า maxi dress ก็ คล้ายๆเนาะ
ค่ะ
เอาเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
<laughs>
เจน
เสร็จแล้วครับ
ชุดตอนนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณครูบอมมากๆเลยนะที่มาสอนนัตตี้นะคะ ตัดชุดสวยๆแบบนี้ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
นอกจากชุดสวยๆ และก็คอร์สต่างๆ ที่น่าสนใจแล้วนะคะ วันนี้นะคะนัตตี้ยังมีอีกหนึ่งทิปดีๆมาบอกค่ะ เกี่ยวกับการขจัดผ้าที่เปื้อนหมากฝรั่งนะคะ
ช่วง Teen Tips by Modess
แค่เพียงใช้ผ้าห่อน้ำแข็ง แล้วนำมาประคบบริเวณที่เป็นรอยคราบหมากฝรั่ง ประมาณ 5 นาที หมากฝรั่งเนี่ยก็จะเริ่มจับตัวแข็งแล้วจึงค่อยๆ แกะหมากฝรั่งออกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ Modess Update Trend เนี่ยก็หมดลงแล้วค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆนะคะก็ยังสามารถสนุกกับกิจกรรม Modess K-pop to You ได้อยู่ตลอดค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาตามตู้ปนที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลุ้นชมคอนเสิร์ตจากศิลปินเกาหลีแบบฟรีๆนะคะ โดนขนาดนี้ต้องรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนซีค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะ แล้วกลับมาเช็ค Trend ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย